สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศหลังเลิกงาน เมื่อเช้าก็มา ตอนเย็นก็มา มาดูว่าตอนเย็นเราจะเจออีกหรือเปล่า อ่ะ ไปดูกันฮะ อ่ะ นี่ฮะ บรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยวดูว่ามันจะเจอไหม จะเจอไหม นี่เจอแล้วพี่น้อง นี่ดอกสวยๆ เลย เห็นไหม อุ้ย เนี่ย ไม่ใช่ดอกเดียวนะ สองดอก สอยสิครับ สอย สอย นี่สอยเลย อ่ะ มีอีกไหม โอ้โห นี่ฮะ เยอะเลย โอ้โห ขึ้นเป็นดงเลยพี่น้อง นี่เป็นดงจริงๆ นี่ นี่ฮะ โอ้โห เห็ดน้ำหมากสวยๆ เนี่ย เพียบเลยฮะ เป็นดงเลยฮะ เนี่ย นี่ฮะ โอ้ย เนี่ย เป็นแถบ เป็นแถบ เยอะจริงๆ พี่น้องเอ๋ย เนี่ย เก็บกันไม่หวาดไม่ไหวเลย อย่างนี้ออกอย่างนี้ นี่ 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 เนี่ย ไอ้ที่เกิดตรงนี้เพียบเลยนะ แต่ตรงนั้นมี นู่น นู่นมีเห็ดผึ้งมองเห็นอีก โอ้โห นี่ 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 โอ้โห เยอะ เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ เนี่ย เนี่ย ตรงนี้สี่ดอก เนี่ย กองไว้ก่อน กองไว้ก่อน นี่ฮะ โอ้โห มื้อนี้ได้แกงแน่นอน
เจอเลยเหรอ
นี่ฮะ โอ้โห เยอะ เยอะ เนี่ย ดอกกำลังงามๆ กำลังน่ากินเลย เนี่ย เดี๋ยวดอกเล็กเอาไว้ก่อน นี่ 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 เนี่ย แค่ไม่ต้องไปเขี่ยอะไรเยอะนะ นี่ฮะ สวยๆ โอ้โห โอ้โห นี่ เยอะจริงๆ อะนะ เนี่ย สวนป่าตะเคียนมันอั้นไว้ โอ้โห เนี่ย นี่ โอ้โห เฮ้ย เด้งออกมาเลย สามดอก เห็นๆ นี่ฮะ เนี่ย น้าเล็กเอาแค่ที่มองเห็นนะ ไม่ได้เขี่ยนะ ไม่ได้เขี่ยแบบว่าโกยหานะ เนี่ย นี่ โอ้ย เยอะจริงๆ พี่น้อง นี่ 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 เห็นไหม เนี่ย เดินหน้าตัวเองแค่ตรงนี้เองเนี่ย นี่ นี่ โอ้ ตรงนี้เป็นเห็ดผึ้ง นี่ นี่เห็ดผึ้ง โอ้ย ดอกกำลังงามฮะเนี่ย เห็นไหม นี่ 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 อีกดอก เห็นไหม โอ้โห เก็บเพลินมากเลย ดูดิ นี่ นี่ ตรงนี้เห็นไหม แดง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 ๆ อยู่นี้ อือหือ นี่ฮะ นี่ โอ้โห เห็นไหม นี่ฮะ ตรงนี้ก็มีอีก โอ้โห นั่น เดินผ่านมาตรงนี้ เดินข้ามมา เห็นไหม อื้อหือ นี่ ดอกสวยๆ เลย โอ้โห ดูฮะ ตรงนี้ เห็นไหม เพเยอเพเยอนี่ เพเยอนี่ใช่เลยนะ เดี๋ยว มีอะไรหรือเปล่า เนี่ย สวยๆ เนี่ย โอ้ย เก็บสนุกมาก เก็บเพลินเลย นี่ครับ โอ้โห เนี่ย เห็ดผึ้ง ดอกสวยๆ เลย เห็นไหม โอ้โห พี่น้องมาเจอตรงนี้ โอ้โห เห็ดผึ้งดอกใหญ่มาก อื้อหือ ดูนี่ เนี่ย อันนี้ตัวเล็ก นี่ ตัวนี้ดอกใหญ่ๆ เห็นไหมเนี่ย ดอกใหญ่จริง นี่ นี่เห็นไหม เนี่ย อีกหนึ่งดอกเห็ดผึ้ง โอ้โห นี่ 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 ดงนี้ ดงนี้ นี่เห็นไหม นี่เป็นชั้น เป็นชั้นเนี่ย นี่ ดอกสวยๆ งามๆ เนี่ย สามดอกตรงนี้ นี่ฮะ นี่ โอ้ อ่ะ นี่เจออีก อื้อหือ ดอกใหญ่ๆ เลย เห็ดผึ้งนะ เห็นไหม เนี่ย นี่เห็ดผึ้งอีกดอกหนึ่ง นี่ฮะ ดอกเล็กๆ อีกดอกหนึ่ง น่ารัก น่ารัก อ่ะ มาสรุปกันนะฮะ โอ้โห เนี่ย หลังเลิกงานนะฮะ เมื่อเช้าก็มาได้ไปแกงใหญ่ มานี่ก็ได้อีกแกงใหญ่ๆ แต่น้าเล็กหาแค่นี้พอนะ เอาแค่พอกิน เดี๋ยวให้คนอื่นเขาหาบ้างนะ นู่นนู่นเขากำลังหากันอยู่นะ ให้เขาหากันไปนะ แบ่งๆ กันนะ ได้คนละนิดคนละหน่อย ไม่ต้องเอาไปเยอะนะ เอาแค่พอกิน สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ